สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนาชาแนลสวัสดีทุกคนด้วยจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวนะคะ หลังจากที่ว่า ผสมไปแล้ววันที่ 27 ธันวานะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 17 มกรานะคะ ก็เลยมาเบิ่งว่ามันครบรอบแล้วรอบนึงนะคะ ที่ผสมไปแล้ว รอบนึงพอดีค่ะ ก็มาดูความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่ามีปฏิกิริยาอีหยังบ่นะคะ สังเกตการณ์ว่า หลังจากที่เขาผสมแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง อีหล่ะ กินน้ำไป ก็บ่ฮ้องบ่หยังค่ะบ่อีหยัง บ่มีความผิดปกติแบบ กินหญ้าเก่งกว่าเก่านะคะ บ่มีความผิดปกติหยังเลยนะคะ น้ำก็บ่ทันบ่เห็นออกนะคะทุกคนแต่ว่า ช่วงนี้คือเขา บ่ค่อยให้ ลูกเขากินนม บ่ค่อยให้ลูกเขากินนมแต่ว่า หางได้ปิดเรียบร้อยแล้วปกติถ้างัวขึ้นนะคะหางมัน นะคะมันสิเบี่ยงไปทางซ้ายหรือทางขวาอย่างจั่งซี้นะคะแล้วก็เริ่มยกขึ้น นะคะสิเบี่ยงออกนะคะแต่อันนี้คือเขาปิดแล้ว ก็ลุ้นว่าน่าจะติดนะคะรอบเดียวนะคะ แต่ก็ต้องเบิ่งอีกจัก มื้อสองมื้อไปจั่งซี้นะคะ เห็นไหมคะอวัยวะ ของเขานะคะได้หุบตัวลงนะคะบ่บวมบ่หยัง หุบลงแล้วนะคะแล้วเขาก็บ่ฮ้องกระวนกระวายฮ้อง กินหญ้าเก่งขึ้นนะคะ ลูกที่ออกมานะคะ ประมาณ ได้8 เดือนแล้วนะคะก็ยังบ่ทันได้เซานมอยู่แต่ว่าแม่เขานี่ก็สิบ่อยากให้ลูกกินนมแล้วนะคะ น่าสิ ให้ลูกป๋านมแล้ว เว้าง่ายๆนะคะ นิ่งขึ้นนะคะทุกคน นิ่งขึ้นเด้อแม่วัว แต่ก็ยังลูกก็ยังแบบว่า มากินนมอยู่ ตอนนี้คือลูกเขานี่ จ้าก็ไปเที่ยวได้ค่ะทุกคน พอถึงเวลา ก็เข้าคอกเองค่ะ เอาได้ ซื้อเมามาให้เขาแล้วนะคะ ซื้อเมามาให้เขาแล้วก็เอาบ่อยู่ค่ะ งัวน้อยมันดื้อ แล่นถอนหลักเลยค่ะ เชือกก็เอาไม่อยู่นะคะ ดึงยังไงก็ดึงไม่อยู่ เพราะว่า งัวตัวผู้นะคะ แล่นถอนหลักเมาหาย เสือกหายค่ะ ก็เลยเซาใส่ให้เพิ่น ตอนนี้ เขาเจ้าก็บอกว่าบ่ต้องไปมัดดอก ปล่อยมันเลย ปล่อยให้มันกินเดี๋ยวมันก็ ยามมันหิวนมมันก็กลับมาเอง มาหาแม่มันเองอยู่คอก ก็เลยปล่อย ปล่อยก็เพิ่นก็ไปหาเพื่อนเพิ่นค่ะทุกคน นิ่งขึ้นมากนะคะ ปกติก็จะเห็นร้องแบบว่าร้องหาลูกแน่หาหมู่แน่ ตอนนี้คือเขานิ่งแล้ว ผสมได้หนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็เท่ากับว่า 21 วันนะคะ พอดี 21 มื้อ มื้อนี้พอดี งัวแม่นี่เป็นงัวไทยกลางนะคะ ก็สิจ่อยๆแหน่จักหน่อย เพราะว่า เขาให้นมลูก เขาให้นมลูก แล้วก็แบบว่างัวโครงนะคะ เขาเพิ่งให้นมลูก ลูกก็ยังไม่ เลิกนมนะคะ แล้วก็มาผสมเลย บางคนก็บอกว่าบางเทื่อผสมไปแล้ว ผสมไปแล้วติดแล้ว บางเทื่อลูกก็ยังกินนมอยู่นะคะ ก็มี ก็เลยปล่อยเลย เพราะว่ามันมัดลูกบ่ได้แหมค่ะ แต่ว่าเขาก็สิแบบว่า เบี่ยงโตหนีคือเก่าล่ะค่ะ เวลาลูกเขาสิมากินนมเขาก็เบี่ยงโตหนี นะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ อยู่ฝั่งพุ้นก็สิมีงัวเขาเจ้านะคะ ควายอยู่ฝั่งพุ้นนะคะ มีหมู่อยู่ ตอนนี้ยังบ่ค่ำ ยังบ่ค่ำปานใด งัวบ่อยากสิกลับบ้านค่ะ เพราะว่าเขามักกินหญ้ายามแลงๆจั่งซี้ล่ะค่ะ บางเทื่อก็ ฮอด 6 โมง ทุ่มหนึ่งจั่งซี้ เขาก็กิน หญ้าอยู่คือเก่า กินไปเรื่อยๆ เพราะว่างัวตัวนี้นะคะ เอามาบ่แม่นว่านี่ บ่แม่นแบบเป็นงัวเลี้ยงนะคะ เป็นงัวปล่อยฝูงนะคะ เป็นงัวฝูง เขาที่ซื้อมา เขาก็จะกินหญ้าแบบกินบ่เลือกเลยค่ะ กินเก่ง แต่ว่าโตก็สิบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่าเป็นวัวไทยกลางเนาะ นิ่งขึ้นเห็นไหมคะ กินหญ้าเก่งๆค่ะทุกคน อันมือใหม่คือกันเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดแบบว่า ถ้าผู้ใด อยากแนะนำนะคะ ว่าติดแล้วสามารถที่สิบำรุง ฉีดยาบำรุงได้บ่ อิหยังจั่งซี้ ถ้าฉีดบ่ได้ก็สิแบบว่า ก็สิบำรุงเขาแบบว่าให้ใส่พวกกากน้ำตาล พวกอิหยังให้กินรำจั่งซี้นะคะ กินรำบ้าง แล้วก็ใส่กากน้ำตาลในเฟือง ให้เขามีสารอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าฉีดบ่ได้นะคะ ในกรณีที่ฉีดบ่ได้ก็สิให้อาหารพวกอาหารแร่ธาตุอิหยังหมู่นี้เสริมนะคะ แต่ถ้าฉีดได้ก็ให้ทุกคนแนะนำมาได้นะคะ ว่าฉีดได้บ่นะคะ ถ้าฉีดได้หนูก็สิฉีดนะคะ เพราะว่าก็อยากให้เขาแบบว่าสมบูรณ์เนาะ เป็นแม่ที่สมบูรณ์ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาให้นมลูกเขานี่ เขาสิจ่อยลง <laughs> จ่อยลงเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่เป็นวัวที่กินหญ้าเก่งมาก แต่แค่เขาผอม เนื่องจากเขาให้นมลูกค่ะ อันนี้ก็คือใส่พ่อ KF72 ใส่น้ำเชื้อ KF72 เข้าไป หนูบ่แน่ใจว่ามันสิออกง่ายบ่หรืออิหยังบ่นะคะ เพราะว่าขนาดใส่ อันงัวโคมไหมคะ แบบโคมโตเขายังออกยากเลย หนูก็แอบคิดหนักนิดนึงนะคะ กินหญ้าแบบสบายใจเลยค่ะ ปีนี้ได้สองตัวนะคะ ปีหน้าก็สิได้เป็นสามตัวแล้วค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อ เพราะว่าอนาคตก็อยากมีวัวเยอะๆ <laughs> มีจักเป็นฝูงไปจั่งซั้น อนาคตนะคะ ที่วาดหวังไว้นะคะ จากที่แม่วัวมีแม่วัวหนึ่งตัวกลายเป็นสองแล้วนะคะ ปีนี้ ปีหน้าก็จะเป็นสามนะคะ หรือก็บ่แน่ใจคือกัน อาจสิเป็นสี่เป็นห้าไปจั่งซั้นนะคะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้นะทุกคน เหมือนจะมองหาลูก เสียงลูกเพิ่นฮ้องอยู่ทางพุ้น เพิ่นก็เลยมองหาลูกเพิ่น เพิ่นย้านลูกเพิ่นบ่กลับบ้าน ลักษณะหางปิดแล้ว รอบเดียวติดก็ดีไปนะคะ เขารับประกันสามรอบ ถ้าขึ้นอีกรอบนี้ก็มาผสมอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้ารอบเดียว รอบเดียวติดก็บ่ต้องผสมค่ะ หมองัวเขารับประกันสามรอบนะคะ โนะ สีนวล กินหญ้า เพิ่นห่วงลูก ลูกอยู่ทางพู้น อยู่คอกทางพู้น เดี๋ยวแพนให้ทุกคนเบิ่ง พู้นทางพู้นก็สิมีคอกงัว เขาห่วงลูก ลูกมันชอบไปเล่นไกลๆ แหม ฮ้องหาลูก แต่ว่าพอดึกๆ แล้วลูกมันก็มา บางเทื่อก็ทุ่ม 2 ทุ่ม บางเทื่อก็ตี 1 ค่ะ ไป บางเทื่อก็อยู่ใกล้ๆ คอกเจ้าของนี่แหละค่ะ คอกญาติ ญาติอยู่ใกล้ๆ กัน ก็ไปคอกใหญ่ ยามถึงเวลากินนมเพิ่นก็กลับมา ทางพุ้นเพิ่นก็เอางัวสิเข้าคอกแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นช่วง 5 โมงแลงเด้อค่ะทุกคน 5 โมงเย็นก็ยังมีแดดอยู่ มีแดดรำไร ฮ้องหาลูก แม่นเสียงลูกเพิ่นบ่ ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาพาพี่น้องเบิ่งอาการงัวหลังจากกันนี้ซื่อๆ ดอกค่ะ หลังจากกันผสมไปแล้ว 21 วัน ก็ครบหนึ่งรอบพอดีนะคะ กะพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆ มานี่ซื่อๆ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เกษตรบ้านนาชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอ้ย วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เกษตรบ้านนาชาแนล สวัสดีค่ะ